กรณีที่ลูกค้าเข้าไปซื้อเองในระบบ ทำประกันบริษัทเดิมที่เคยทำ แต่อันเดิมที่ซื้อเป็นของโบรกเกอร์อื่นอยู่ แล้วลูกค้าเข้ามาซื้อในระบบโดยการเข้าลิงก์ที่เราส่งให้ลูกค้า สามารถทำได้ไหมคะ
กรณีที่ลูกค้าเข้าไปซื้อเองในระบบทำประกันบริษัทเดิมที่เคยทำแต่อันเดิมที่ซื้อ เป็นของโบรกเกอร์อื่นอยู่ แล้วลูกค้ามาซื้อในระบบโดยการเข้าลิงก์ที่เราส่งให้ลูกค้าสามารถทำได้ไหม ถ้าเป็นประกันเดิมที่เคยทำก็จะติดเงื่อนไขโอนโค้ดปกตินะคะ ตามเงื่อนไขปกติของการซื้อประกันเลยค่ะ ติดเงื่อนไขโอนโค้ดนะคะ ส่งงานเข้าไปในระบบ เดี๋ยวบริษัทประกันก็จะแจ้งผลกลับมาว่าเป็นงานโอนโค้ดนะคะ ถ้าเป็นงานที่โอนโค้ดได้ก็ต้องให้ลูกค้ากรอกเอกสารโอนโค้ดเพิ่มเติมตามเงื่อนไขปกติ นะคะ ต้องออกกรอกเอกสารโอนโค้ดนะคะ ยืนยันการ เปลี่ยนนายหน้าจากเดิมนะคะเป็น เจ็ดสองสี่ นะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ครั้งแรกเนี่ยลูกค้าไม่ทราบอยู่แล้วถูกไหม ลูกค้าก็จะคลิกเป็นซื้อประกันแบบใหม่นะคะ บริษัทประกันได้รับข้อมูลแล้วบริษัทประกันจะทราบว่าลูกค้าเคยเป็นลูกค้าเดิมของเขาอยู่แล้ว ก็ต้องทำเรื่องย้ายนายหน้านะคะ ย้ายโบรกเกอร์นะคะ โอนโค้ดตามปกติเลยนะคะ